ไปจ้ะมา รุยอันนี้พอไหมมึงพื้นที่
จ่าย 400,000 บาทเอเจนซี่
ข้างนอกเหรอ
แต่เขาซื้อกับฉันกลับมาใหม่ เอเจนซี่ให้
เป็นไงช้าวันนี้
มึงครอบครัวต่อไปเราจะอุ้ยเราต้องช่วยกันถือของนะ
เป็นยังไง เราต้องช่วย
บ้ามึงจะมานั่งนิ่งไม่ได้นะ
กูถึงบอกไง กูถึงว่าไงเอาแป๊บนึงค่ะ
ครอบครัวพี่บีมพี่ออยมาแล้วรัวหัวใจต้อนรับเด็กๆสัก 70 ล้านว้ายแบตจะหมด
มึงเราจะขี่ไหมเนี่ย ต้องเตรียมเอาเตรียมไว้ให้หลานไหมเนี่ย มันจะหมด
น้องพลอยจ๋า ลูกพี่มาชาร์จตรงนี้หน่อย ถอยไฟไปให้หน่อยจ้ะ ถอยไฟไปให้หน่อยถอยหลัง ไม่ใช่ ได้นะโอเคขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุด แม่งคือยกเองแล้วอะจังหวะนี้
พี่เจนวันนี้ก็
อุ้ยเลิศอ่ะ
แฝดตัวไหน
แฝดทั้งคู่เลย
หญิง ทั้งท่านเหรอ
ใช่เกิดเดือนตุลา ยกเว้นคุณพ่อ
อ๋ออยู่ที่คุณแม่
ชาร์จแบตสีดำก่อนเร็ว
โอเค
เร็ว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  รัวหัวใจเลยตื่นเต้นโทรฉันไปเจอตัวจริงมาแล้ว
อืม
ตัวจริงน่ารักมากน่ารักแบบ
โอเคแม่
สุดๆอันนี้เราจะวางสินค้าบนโต๊ะนี้แทนยกลำโพงกับอันนั้นออก
ได้ค่ะ
พี่การลุกขึ้นก่อนเร็ว
มาจะมา
อันนี้เราเอามาตั้งใจเอามาเซอร์ไพรส์เด็กๆเพราะว่าเป็นเดือนเกิดของเขานะคะ
ใช่น่ารักเวอร์
อันนี้ฉันสั่งเองเลยนะ
มือน่ารัก
อันนี้ออก
ตรึงมาก
ปลั๊กไฟนะปลั๊กไฟเคลียร์ได้เคลียร์นะเด็กเยอะนะ เช็ดน้ำลูก วันนี้กลางวันเหงาหงอยมากอยู่คนเดียวเฮีย แทบบ้า ไอสัตว์น้อยมากดราม่าก็ฉ่ำอีก
นะคะ
นับออเดอร์พี่ณวัฒน์ก็ผิดพี่เรื่องพี่จันจิก็มีดราม่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรปรับไปเรื่อยแหละแต่ว่าพอมันหลายเรื่องพร้อมกันมันก็ใจสมองกูปะ
เข้าใจคือบูมบอกเจนว่าเจนมึงตอนแรกบูมบอกว่าเอ้ยหรือบูมจะขอหยุดทางมหาลัยไหมเจนบอกมึงไปทำหน้าที่ตัวเองก่อน
ลำโพง ถอดสายลำโพงออก
เดี๋ยวกูจัดการตรงนี้นะคะ
ถอดสายลำโพงเอายกลำโพงออก
แล้วบูมเสร็จบูมก็รีบมาเลยส่งกำลังใจให้เจนมันหน่อยนะทุกคน
มาค่ะทุกคนรัวหัวใจ70 ล้านหัวใจต้อนรับครอบครัวพี่บีมพี่ออยกันค่ะ
เย้ เนาะ
อุ้ยวันนี้หน้าฉ่ำเนาะกันแดดตัวนั้นอะ
ใช่
เดี๋ยวเอามาขาย
วันนี้พวกเราแต่งตัวดูดีกันนะเหมือน
โอ้เด็กเยอะเนาะ จะมาไม่ดีไม่ได้
เนี่ย
นี่ค่ะตรงนี้ด้วยเคลียร์ให้หน่อย
ชุดสวย มึงกูว่ามัน ยิ่งใหญ่กูว่าเด็กชอบมึงว่าน้องชอบไหมอะมึงว่าหลานชอบไหม
ชอบมากเมื่อกี้มีอยู่คนหนึ่งที่ friendly มากแล้วก็กอดฉันด้วยแต่มี
จริงเหรอ
น้องผู้ชายนะแล้วก็มีคนหนึ่งที่ไม่เอากูเลยเหมือนกัน มีคนหนึ่งเป็น introvert คนหนึ่ง extrovert
เอออ่ะ
เดากันเอาเองค่ะ ห้ามพูดหยาบนะทุกคน
ได้จ้า
ครอบครัวพี่ออยเขาพูดดีมาก
ได้
อุ้ยมาแล้วอ๋อยูจิน
เอานี้เพิ่มไหมคะ
เอาอยู่
แกะมาเลยค่ะ
เยอะ อ๋อยู เออเจนเพื่อนเจนจ๋ายูจินพาเข้ามาเองเลย
ยูจินพาเพื่อนมาเหรอ เอาอุ้ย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 อ่ะเดี๋ยวมามีให้ดู
ชอบไหมคะ
โอ้ยก็สนิทกันแล้วเหรอ อันนี้นะเจนเตรียมให้ทุกคนเลยนะ ขอของหนูไงคะเดือนนี้นะเจนเตรียมให้ เอาความดีเอาความดีหน่อย อุ้ยน่ารักจังเลย
เล่นกันเลยลูกเล่นกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ออยบอกเด็กๆด้วยนะว่านะเจนตั้งใจเตรียมให้มาก
เป็นไงบ้างสบายดีนะสบายดี
อ๋อ
เอาความดีความชอบ
อ๋อคำนี้ของ
สบายดี
นี่นะเจน
กี่ปีแล้วเนี่ยที่เรา
พี่หนูเห็นหรือยังลูกน้องพี่
ไม่ได้เจอกัน
ใช่
แปดได้
เจน
8 ปี 8
อุ้ยขอทุกคน100 ล้านหัวใจหน่อย100 ล้านหัวใจหน่อย
ขอบคุณครับก่อน
มาแล้ว
ขอบคุณคร
เห็นเด็กมาถัล่มนะ
บ เอามาเตรียมให้ค่ะ
เตรียมรับ
น้องจะได้รัก
แต่นี่เมื่อกี้เขาทำความรู้จักกันเรียบร้อยแล้วนะเล่นซ่อนแอบกันเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย ดีใจจังเลยค่ะ
มีรูปด้วยไหนคะอ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
โอ้ พี่จินพูดขาด้วยลูก
นี่
ขา โอ้ย
พี่พีครับ
พีมาดูนี่ลูกใครลูก
นี่มีรูปด้วยนะ ถ่ายคลิป ลงเพจน้องเจนนี่เลย
ขอบคุณครับนะเจนทำให้
ไหน เก็บ reaction นี้ทำให้หลานเลยนะ
ของออยด้วย
พอรู้ว่าเป็นเดือนเกิดนะของพี่ออยด้วยค่ะเดือนนี้ใช่ไหมคะ
เกิดเดือนนี้หมดเลย
ดีใจด้วยค่ะ
ลูกสาวก็เกิดเดือนนี้ ปีหน้า
กูพูดดีใจด้วยค่ะทำไมวะขอโทษค่ะดีใจจังเลยค่ะ
มานั่งด้วยกันไหมคะ
นี่หนูเห็นอันนี้ยัง
อ่า
พี่
200,000 คนดูมาหน่อยเร็ว
ชอบมอไซค์
อ๋อน้องพีไปไหนครับ
น้องพี่หนูจะไปเล่นไหนลูก
เดี๋ยวพี่เอาออก เอามาออกให้ลูก
บูมเอามาตั้ง2 อันให้พี่บีมพี่ออยดีกว่า
มาปึ๊บ
ที่เด็กๆไม่เป็นไรให้เขาวิ่งกัน
ให้เด็กๆเล่นอ๋อได้เลยค่ะ
นั่งตรงนี้ 2 ท่านเลยค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพวกหนูอยู่ข้างหลังละ
คิดซะว่าเป็นช่องพี่ได้เลย
เด็กๆเล่นกันเลย
ได
ค่ะ
้
สวัสดีฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
เอ
นี่นะไม่เคยไลฟ์คนดูขนาดนี้
มีคน
170,000 170,000
หุยจริงป่ะเนี่ย
ได้ค่ะ
เดี๋ยว 200,000มาแน่ค่ะ
เดี๋ยว 200,000มาแน่ค่ะ
คือตอนก่อนมาก็คือคุยกันนะในไลน์อ่ะเราบอกว่า
เอาเลยลูก ครับ
วันนี้ขอ200,000คนดูขอ200,000นี่เราก็ happy แล้วแต่ถ้าเกิดได้มาเอ้ย
งั้นเดี๋ยวไป 3
อ่ะ
ยิ่งพูดยิ่งไปอีกเหรอ
รัวหัวใจให้พ่อๆหน่อยเร็
คร
วั
บ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
อ่ะเอาขอบคุณทุกคนด้วยนะลูกอุตส่าห์มีคนมาดูเราเยอะเลย
อันไหนอายาเรียกคนดูสิมาดูเยอะๆ
อัญญาเรียกคนดูหน่อย
ทำไมหนูน่ารักแบบนี้อะคะ
นะคะไหนพูดสิ นี่อายาดูนี่
โอ้ กดตะกร้าค่ะ
เตรียมขายเลยเตรียมขายเลย
อายาดูตัวเองนี่ลูก นี่
อยู่ทางนี้ลูกนี่
ยังไม่รู้เลย
เตรียมตัวนะ
แล้วเรายังไงคะ
บีถ่ายด้วยนะอย่าเพิ่งค่ะรีแลกซ์ไปก่อน
ค่ะ relax ไปก่อนค่ะ relax ไปก่อน
รู้แค่ว่า5 นาที
จ๋า
ไม่ยังไม่จับ
ยังไม่จับค่ะยังไม่จับค่ะยังไม่จับค่ะ
มีจับเวลาด้วย
ก็คือมาเพื่อ5 นาที
ระวังลูก อะไร
อุ้ยทุกคนค่ะขอ100 ล้านหัวใจเร็วดันดันหัวใจเปิดการมองเห็นค่ะ
เอาเบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆดูนางเล่น
อ้าวยูจิน
เล่นกับน้องเบาๆลูก
รู้หรือยังคะว่าพี่คนนั้นชื่ออะไร
พี่คนนี้ชื่ออะไรคะ
หนูจำได้ไหม
น้องพีเล่นเบาๆลูก
น้องพี
อัญญาถอยกลับไปป้านุชเข้ามาป้านุชมาอยู่ตรงนี้บังไว้เดี๋ยวนางไถเข้าไปไถกลับเข้าไป
พี่ว่าน้องๆแบบเหมือนพี่กันไหม
ไม่เห็นรู้สึกเลย
ยิ่งตอนคลอดยิ่งไม่รู้สึกเลยว่าเหมือน
หนูก็ยังหาอยู่ว่า
ตอนออกมาจากท้องนะแล้วหมอเอามาให้ถ่ายรูปอ่ะ
ค่ะ
รู้สึก
ถ่ายคลิป
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อุ้ยลูกโป่งเยอะอะ
อุ้ย ลูกโป่งเยอะไม่ได้นะ ไม่ได้ตรงนี้แหละ
ลูกโป่งเยอะอะ
พี่กินมาไหม
อ๋ออันนี้เอาขยับ
กินมาไหมลูก
ไกลๆเอาลูกโป่งไปไกลๆ
ขยับ ขยับออกหน่อย
อ่ะ
เอาลูกโป่งเยอะแค่ตรงนี้ นะจ๊ะมาค่ะ
Happy birthday จากนะเจนนะ
Happy birthday
นี่นี่น้องพีครับมานี่
to you อ่ะลูกมาตรงนี้นะลูกนะ
Happy birthday
to you
อ่ะใครอยากเป่าก็มาลูกอ่ะ
อ่ะใครอยากเป่าลูก
เอาเจ้าของวันเกิดมาด้วยมาลูก
Happy
พี่ทีมานี่เลยครับ
birthday
พี่เท
Happy birthday to you เป่าเลยค่ะเป่าเลยลูก
เอาเด็กๆลูกมา มาเป่าเลยลูกมามาเป่า
หนูเป่าเลยค่
ได้ค่ะ
มาเลย
ะ
เป่าอันนู้นได้
อันนี้
มาเดี๋ยว
เลยลูก
เลยเลย
เย้
นางก็ไม่เป่า
เอาอันนี้ด้วยค่ะช่วยกันเป่าค่ะ
เอา
เย้
อัญญา อัญญาอัญญา
คุณ
อัญญาเป่าเลยลูกอัญญาจ๋า
ไอ้ว่าไอ้ว่า
ไปแล้ว
อ๋อไอว่า
ไอ้ว่า
บูม
เย้
ไม่เป็นไร
นะคะขอบคุณนะค
คนชอบเรียกชื่อผิด
ยินดีขอให้ครอบครัวของพี่มีความสุขนะคะแล้วก็มอบความสุขให้กับพวกเราตลอดไปนะค
ะ โอ้ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
มากค่
ค่ะ
เย
ะ
้
มีของขวัญด้วย
มีของขวัญด้ว
มีของขวัญด้วย
ย
ได้เลยลูกเอาไปเล่นเล
ไปไป
ย
สติ๊กเกอร์ค่ะ
ไปไปอุ้ยนี่ค่ะ
มีของยูยูด้วย
ใครอยากได้ของขวัญจากนักบี ใครอยากได้ของขวัญยกมือขึ้นค่ะของมียูจินด้วยลูกเอาไหมคะ
อุ้ยอะไรอันนี้อะไร มีของน้อง
จ๋าลูก
ขอบคุณค่ะก่อน ขอกอดที่นึง
ไม่ทันแล้ว
ได้ของ
รอซื้อรอ
ได้ของได้ของ
ยอมก่อน
ในของยูจีน
มีของยูจินด้วย
ของยูจินด้วยพี่วา
โอ้ยยูจีน
ไอวาลูก
เอ้ยมาลูกมาเอาของเร็ว
ของน้องพีน้องพีครับพี่วาขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะสวยๆด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะเจนก่อน
เอาไหมคะ
ขอบคุณค่ะก่อนคุณจ้าก่อนลูก
ขอบคุณค่ะก่อน ดูจ้าก่อน
ของผู้ชายสองคน
ชอบเลยเนี่ย น้องพี่ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณครับก่อน
อ่า
พี่ที
พี่ดีคะเอาไหมคะ ว้า
โอ้
ว
อย่าเหยียบพี่ขอบคุณครับด้วยลูก
ขอบคุณค่ะ
อะไรครับ
เอ๊ะกลับบ้านได้เลยค่ะ
อ่า
กลับบ้านได้หมดเวลา
อ่ะ
เรียบร้อย
เด็กๆไม่นั่งใกล้ปลั๊กไฟดีกว่านะเจนว่าไปอยู่ข้างหลังกัน
ไปนั่งข้างหลังไปลูกไป
ไปนะเจนพาไปแกะข้างหลังไปค่ะไปแกะข้างหลังจะพันนี้ค่ะ ยังไม่จับเวลานะคะให้ตะกร้ามาให้โปรมาให้เสร็จแล้ว
เอาได้
เอาออยเอาพี่ฟ้าข้างบนไหมไปไว้ตรง
บอกหนู
ซึ่งเดี๋ยวโปรเดี๋ยวทีมงานเราจะบอกใช่ไหม
นั้นดีไหม ฟ้าไปอยู่ข้างบน
ได้จ้ะพี่
พี่มีใส่เหมยตูลง
เข้าไปอยู่ตรง
อันนี้
ไปอยู่ข้างโซฟา
มาเลยจ้ะ
แต่ว่าเธอ นั่งใกล้
นั่งได้เลยค่ะแม่
เย็นดีกว่า
ถ้าโปรมาก็คือต้องบอกราคาเต็มก่อนปกติบอกราคาเต็มแล้วก็วันนี้มาช่องนี้พ่อพ่อแม่แม่จัดโปรยังไง
อ่า
นะคะ
อ่า
ปกติ
ปกติ 3,300
วันนี้เท่าไหร่คะขอพิเศษเลย
ปกติที่ขายแม่ไลฟ์เนี่ย3กล่องเนี่ยมันมี990แต่วันนี้ต้องพิเศษกว่านั้นแม่
จ้ะ
ถูก
จะเหลือ600
อุ้ย
ไม่เอา
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนะปกติเนี่ย3กล่องนี้ 3,300วันนี้พิเศษมากพิเศษที่สุดตั้งแต่เราเคยไลฟ์มาจากที่ไหนเลยนะ
จ้ะ
เหลือ 690 จาก 3870เหลือ 690
690 ได้ 3กล่อง เหลือ 690เอาฉันยังไง
แม่เล่าสิว่าปกติแม่ขายเท่าไหร่ยังไงแม่เล่าสิ
ปกตินะคะถ้าสมมติเราไปตามรายการต่างๆถูกที่สุดเนี่ยก็คือ 1 แถม1บวก 1 990 990หรือว่าถ้าเป็นวันสวยๆวันพิเศษต่างๆ
1 บวก 1 1บวก1 990ใช่ อ่า
2บวก1จะอยู่ที่ประมาณสัก700 กว่า
อ่า
ถูกลงมาหน่อยมีคูปองก็600ไปปลายๆอะไร
วัน
อ่
อย่างงี้
แต่เชื่อว่าวันนี้ทุกคนน่าจะได้ราคาที่ถูกมากๆแหละ
า อ่า
ใช่
อ่ะเราบอกก่อนว่ามันคืออะไรจิววิง
อันนี้เรานับเวลายัง
อ่ะเดี๋ยว
ยัง
เราพูดได้ไหมเนี่ยเราพูดได้ไงเนี่ย
เวลา เวลาอยู่กับหนู
พูดได้ยัง
เวลาอยู่กับหนู
เก่งเก่ง
ดู
วันนี้3กล่องคือเธอกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนเลยแล้วระหว่างฟังเราไปก็ค่อยๆโอนตังค์
อ่า
พี่ตอนนี้ออกไป1,000 เซตแล้วยังไม่พูดโปรเลย
จริงเพราะราคาดี
พันบ้านใส่ตะกร้าหมดแล้วค่ะ
ใส่ตะกร้า ขอคนที่อยากจะลองกินจริงๆนะคะหรือว่าลูกค้าเก่าของเราที่แบบชอบอยู่แล้วทานอยู่แล้วนะคะซื้อตุน
ใช่
อันนี้3ทั้งหมด3กล่องเนี่ยได้ทั้งหมด60เม็ด
ใช่ครับนี่นะครับในซองมันจะเป็นอย่างนี้นี่คือซองเขานะครับ
นี่ เปิดเข้ามาปุ๊บข้างในจะมีอย่างนี้ค่ะ2แผงนะคะ
แต่จริงๆอยากให้ดูใกล้ๆเลยเพราะว่าแคปซูลนี่มันพิเศษมากมันเป็นแบบ double แคปซูลนะครับผมนี่
แกะออกมาแกะออกมาได้ไหม
double แคปซูลเดี๋ยวฉีกให้ดู
double อแก่ละ double แคปซูลคืออย่างนี้เห็นไหมคะว่ามันจะมีแคปซูล2ชั้นนะคะชั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นใสๆเห็นไหมข้างในมันจะเป็นน้ำมัน sea buckthorn กับน้ำมันเมล็ดองุ่นนะคะ
ใช่
ส่วนข้างในเนี่ยมันจะเป็นเม็ดสีขาวๆตัวนี้จะเก็บสารสกัดที่เป็นผงนะคะก็คือจะมี astaxanthin coenzyme Q10 แล้วก็มี Cera Aura X นั่นเอง
ใช่ครับ
Cera Aura X คืออะไรฟังแล้วอาจจะไม่คุ้นชื่อกัน
มันคือเซรามายเข้มข้น
ใช่เซรามายเข้มข้นสกัดจาก
X นี่คือสกัดจากข้าวญี่ปุ่นนะครับผม 80,000 กิโลกรัมได้เซราล่า X 1 กิโลกรัมเท่านั้น
ใช่แล้วใส่เต็มโดสงานวิจัยนะคะอยู่ในเม็ดนี้เลย
ใช่ครับ
งานวิจัยบอกว่าทาน1วันเอ้ยวันละ1เม็ด14วันเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นนะคะคนที่มีผิวแห้งกร้านนะมีริ้วรอยจุดด่างดำฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆจางลง
นอกจากนี้สารสกัดตัวอื่นๆนะครับก็ยังช่วยเรื่องผิวด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเซราล่าเอ็กซ์เมื่อกี้พูดถึงไปแล้ว
ใช่ อ่ะตัวนี้มันจะช่วยเสริมปราการผิว ให้ผิวแข็งแรงเติมความชุ่มชื้น
มี ใช่มี
แล้วก็มีตัว
โคเอนไซม์ Q10 ตัวนี้ก็คือเรื่องผิวเหมือนกัน ถ้าเผื่อแบบ ถ้าคนที่เริ่มจะแบบกินวิตามินเพื่อสุขภาพผิวตัวเองที่ดีขึ้นเนี่ยจะได้ยินโคเอนไซม์ Q10 นะครับ
ใช่
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ astaxanthin ตัวนี้
astaxanthin ตัวนี้นี่
ต่อต้านอนุมูลอิสระ
ใช่สกัดจากสาหร่ายแดงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น King of Antioxidant เลยนะคะ แล้วเมื่อทำงานคู่กับตัวเซรามายเข้มข้นของเรานะคะ
ใช่
มันจะให้ผลคูณ 2 ตัวนี้จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยทนต่อแสงแดดนะคะ
ใช่
เวลาเราเจอแสงแดดเนี่ยเราจะไม่ผิวเสียง่าย เราจะไม่เหี่ยวง่าย
ใช่
เราจะไม่เกิดฝ้ากระจุดด่างดำง่ายนั่นเอง
และ3ตัวที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในเม็ดข้างในเนี่ยสีขาวๆตรงนี้เพราะว่าเป็นสารสกัดประเภทผงนะเขาจะแยกกันชัดเจนกับสารสกัดประเภทน้ำมันนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างนี้นะครับ อ่ะตัวพูดถึงสารสกัดน้ำมันตัวนอกก่อน
มีคูปองมาค่ะแม่มีคูปองมา
มีคูปองมาพูดถึงคูปอง
คูปองมา คูปองนี่รีบกดรับคูปองไว้ก่อนนะคะ
เหลือ
ใช่
เหลือ 63
600นิดๆเองแม่ตอนเนี้ย
เหลือ 600นิดๆคุ้มมาก
อ่ะ คุ้มมากครับลองคิดดูว่าคุณดูแลสุขภาพผิวคุณกินแค่วันละเม็ดนะกี่วันวันหนึ่งตกเท่าไหร่600นี่ตกวันละประมาณ10 บาทเท่านั้นเอง
10 บาทเธอ
คุณคิดดูว่าแบบเสีย
ทำตังหล่นหายยังไม่รู้เลย
ใช่10 บาทอ่ะอย่างนี้ซื้อน้ำชงผมว่าหลายๆคนกินน้ำชงอยู่เจียดตรงนั้นมาดูแลตัวเอง
อ่ะ ใช
นะครับ
่
นี่นะครับ
เพื่ออะไร
เพื่ออะไรเพราะว่าผิวที่สวยนั่นคือจะนำเปิดทางหลายๆอย่างให้กับชีวิตคุณ
อ่ะ เริ่มเชื่อแล้วเรื่องนี้
เรามีเวลานี่เขาจับเวลายังเนี่ย
เริ่มเชื่อแล้ว
อะไรนะคะเล่นกับหลานอยู่
อะไร
ให้อธิบายอยู่ค่ะ
เล่นกับหลานอยู่
โอเคโอเค
อ๋อ
พ่อแต่
นี่รู้จักกับบูมมานานมากเลยนะเนี่ยก็เคยเล่นละครแล้วก็แบบเขาตามมาดูด้วยกันอะไรเงี้ยตอนนั้นเขาดูแลคนอื่นอยู่
อ๋อ อ่ะโอเค
อ่ะ
ถึงไหนแล้วล่ะ
พูดถึงสารสกัดนะครับส่วนข้างนอกเนี่ยนะครับเป็นสารสกัดประเภทน้ำมันก็คือน้ำมัน sea buckthorn กับน้ำมันเมล็ดองุ่นนะครับผมตัวนี้
ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องการไม่ให้พวกเม็ดสีเกาะตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะแล้วก็จะช่วยเลี้ยงเซลล์ผิวของเราเนี่ยให้เนียนเรียบนั่นเองมันก็เลยเป็นที่มาของว่าผิวจะดูอิ่มฟู
เขาจะเริ่มแล้วนะ
จุดด่างดำฝ้า
ขึ้น
ขายได้ตอนนี้2
กระ
ล้านแล้วนะคะ
ฮะ
วะ
พูดเป็นเล่น
เพิ่งจับเวลาค่ะเพิ่งจับเวลา
อ้าวเหรอ
อุ้ยจับเวลาแล้วเธอ
2 ล้านแล้ว
ตอนนี้ขายได้2 ล้านแล้วค่ะ
โอเค
กดตะกร้าปกตินะคะ
อ่ะ ใช่
3,300 บาทวันนี้นะคะพิเศษมากๆเลย690เท่านั้นนะคะได้3กล่องไปเลย
ใช่
แม่ตอนนี้เหลือ633เหลือ633มี
633
633 คุณ
หนึ่ง 633จริง
633คูปองมีคูปองอะไรกดใส่ตะกร้าเสร็จแล้วรีบโอนนะคะขอคนที่ต้องการจริงๆนะคะ
ใช่ วันละ10 กว่าบาทเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นครับเชื่อผมลองกด่ดูไปทานดูนะครับผมอันนี้ต้อง
ใช
ของหมดหรือเปล่าคะลูกค้าถาม
ตัดสินใจด้วยตัวเอง
ของหมดปะคะ
ของหมดเหรอมีหมดด้วยเหรอ
แต่ ยังไม่หมดยังไม่หมด
อ่ะทีนี้พูดเรื่องแคปซูลนะฮะที่บอกว่า double แคปซูลมันดียังไงหนึ่งคือช่วยเรื่องเก็บกักสารสกัดทำให้สารสกัดคุณภาพดีนะครับผมแยกกันชัดเจนเห็นไหมอย่างนี้นะครับผมเป็น2ชั้นนะครับสองคือเรื่องการดูดซึมนะครับตัวนี้เนี่ยคือดีมากตัวเมล็ดข้างนอกเนี่ยครับจะแตกตัวในกระเพาะอาหารนะครับผมและซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะดูดซึมพวกน้ำมันอะไรต่างๆได้ดีส่วนเมล็ดข้างในเนี่ยจะแตกตัวที่ลำไส้เล็กนะครับผมตัวนี้ก็จะดูดซึมที่ลำไส้เล็กได้ดีนะครับ
ใช่ น้ำมัน ใช่แล้วกดลงตะกร้าแล้วก็โอนได้เลยนะคะ
ตอนนี้ขายไป
มีคนบอกว่าถ้า20 ล้านพ่อหอมแก้ม
4 แสน
มามีนะ เดี๋ยวมามีหอมพ่อๆเอง
เขาบอกใคร
สัมผัสผิว
นี่เรา
ต่อ20 ล้าน
ขนาดนี้กันเลยเหรอ แล้วนี่วันนี้คนดูเยอะเป็นพิเศษด้วยนะที่รัก
ไม่เยอะก็คือไม่ทำ
ปกติเธอไม่เคยทำเพื่อตัวเองขนาดนี้
อย่ายกเลิกนะบอกเขาด้วย
ห้ามยกเลิกนะคะ ใครยกเลิกก็คือถือว่าพลาด เพราะว่าวิตามินเขาดีมาก
หนึ่งกล่องมีกี่เม็ดคะ
หนึ่งกล่องมี 20 เม็ดนะคะ ถ้าทานวันละ1เม็ดก็ได้ 20 วันเกือบเดือนเลยนะ แล้วถ้า 3 กล่องคือได้ 60 เม็ดก็คือทานไปเลย 3 เดือน ได้ 2 เดือน
ทานเวลาไหนเราแชร์
ทานดีที่สุดคือทานตอนท้องว่างนะคะจะเป็นเช้าหรือก่อนนอนก็ได้
เฮ้ยเราเขาดาวเลยไหมคะ
ดาวเลยแม่หอมพ่อเลยหอมเลยหอม
มาเช็ดปากรอละ
เหงื่อไหลเป็นน้ำเลยเนี่ยขอถอดเสื้อเลย
เหมือนเป็นการหอมกันครั้งแรก
ขอตัวนอกได้เลยค่ะพี่
feel เหมือนหอมในงานแต่งงาน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ทำไมพ่อหน้าแดงอ่ะพ่อ
คือไม่ได้หมื่นเดียวไม่โดนหอมเลยตั้งแต่แต่งงาน
พี่ออยข้างหลัง
เช็ดปากหน่อยเช็ดปาก
ครับ ว่าไงลูกโอ้โหลูก มาขัดจังหวะเวลาแบบนี้ได้ยังไง
อ่ะอย่าดูเพลินนะคะ กดใส่ตะกร้าแล้วรีบโอนนะคะ
อาจารย์
ส่งเร็วส่งไวมากแล้วก็จะได้ของเร็วนะคะ
มีลูกเยอะเป็นอย่างเงี้ย
พอดึงได้ไหม
ราคาดีมากเธอวันนี้ ถ้าเธอไม่ซื้อก็คือถือว่าใจเย็น ของที่แบบว่าออเดอร์เขาเรียกสต็อกน้อยที่ขายแบบ
หนูอยากต้องแก๊กๆค่ะไลฟ์ต่อไป อะไรไว้สักหมื่นชิ้นก็ได้
โอเคขอไปสั่งผลิตก่อน
ลูกสาว
จะเป็นพรีเซนเตอร์แหละ ดูหน้า
นี่ไง
ได้ค่ะกระเป๋าเอาอยู่ไหน
กดใหญ่แล้วกดใหญ่แล้ว
จะเอาให้ได้
ลูกสาวจะเอากลับบ้านหน่อยลูก
อุ้ยทำไมมันขึ้น600อะตะกร้าคู่อะ
ต้องได้
ทำไมราคาขึ้น600
อัญญา
ดูอัญญาทำอะไร
อัญญาทำอะไรพี่วาดูสิ
ใครไม่เปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นหรอ
เอามามามาโอเคโอเค.